อันนี้ก็สิเป็นตั้งแต่แรกวันเสาร์พู้นแหล้วทุกคนทำการเลิกการเลิกงานแล้วก็สิพากันไปหานั่งกินหมูกระทะชิลๆว่าใด แต่มื้อนี้ก็บ่อยากไปปานใดดอกทุกคนเบิ่งแต่ท่าย่างก็บ่อยากไปเลย ก่อนอื่นเฮาก็สิย่างตรงมาที่ร้านหมูกระทะเลยทุกคนมาหาเลือกเอาหมูกระทะแล้วว่าสิกินตัวใดแน่กินอันใดแน่มาแล้วก็โอ้บอกเลยเลยว่าหลากหลายแฮงทุกคนสิ่งที่สำคัญขาดบ่ได้ก็ต้องนี่เลยหมู <laughs> ดาก็สิทำการเอาไปหลายๆอย่างเลยเลยทุกคน เพราะว่าสั่งเป็นกิโลเนาะเฮาสิเอาอันใดร่วมกันก็ไปเลยเลยรวมกันไปเบิดเลยมื้อนี้ก็สิเอาหมูสามชั้นหมูสไลด์บอกเลยเลยว่าเน้นหมูมื้อนี้ <laughs> ต้องตกใจนะทุกคนสิ่งที่ผ่านไปผ่านมานั่นก็คือเสียงรถ <laughs> และนี่หมูกระทะเราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มานั่งวงนั่งโต๊ะนั่งตั้งนั่นล่ะทุกคนเอ้ยทำการข้างหม้อขึ้นไป เพราะว่าตอนนี้หิวบักคักเลยแต่หมูกระทะมาฮอดว่าติอันนี้ก็ทำการย่างอย่างเดียวเลยทุกคนบอกเลยเลยว่าเมื่อยนั่งเมื่อยนอนแล้วก็เอา
พอ
<laughs> เมื่อยนั่งแล้วก็ลุกเมื่อยลุกแล้วก็นั่งบอกเลยเลยว่ามื้อนี้กินผู้เดียว <laughs> ทุกคนมื้อนี้ก็เลิกงานก็กะว่าสินอนพักผ่อนคักๆว่าได้แต่ว่าสามีเพิ่นบอกว่าอยากไปอยากไปเพิ่นว่าโอ้ยบอกเลยเลยว่าสามีข้อยนี่คันเว้าเรื่องเมาเรื่องม่วนนี่เอ้ยสุดยอดอืมแกล้งสามีไปแล้วเธอ และนี่หมูกระทะเฮาก็ทำการย่างเริ่มจะสุกแล้วทุกคนบอกเลยเลยว่าตอนนี้เฝ้าหม้ออย่างเดียว คุณสามีอีฉันก็ยกอย่างเดียวทุกคนพุ่นส้นแก้วส้นแก้วแตกไป เฮ้ยดีแต่เป็นจอกยางเฮ้ยทะมื้อนี้ก็มีทั้งเนื้อปลา
หมูกระทะ
มีทั้งเนื้อหมูเด้ทุกคน แล้วก็ดาสิเอาไข่ปลาหมึกมาพร้อมเด้ทุกคนบอกได้เลยว่าหมดหม้อนี่ดากินอยู่ผู้เดียวงาบงาบงาบ <laughs> เอากระทั่งสามีเนี่ยยกอย่างเดียวนะทุกคนบ่ได้สนใจนำเรื่องหมูกระทะบอกได้เลยว่าพอกลับมาแต่ฮอดห้องเท่านั้นล่ะข้อยหิวข้อยหิวโอ้ยสิมาหิวอิหยังตอนนี้บอกได้เลยว่าตอนกินบ่กินเนาะจ้ะมัวแต่นัดตำจอกตำจอกอยู่หั่นล่ะโอ้ยข้อยละเบื่อข้อยละนายนำเจ้าเด้จังแม่นมักคักเนาะเด้ออย่าให้ถึงที่ข้อยเด้อพุ่นใด
อย่า
<laughs> บอกได้เลยว่ามื้อนี้ดาก็ไปผู้เดียวเนาะทุกคนดาก็สิบ่ได้กินเด้ก็สิเน้นแต่หมูกระทะอย่างเดียวส่วนของมึนเมานั้นเฮาหลีกเลี่ยงมื้อนี้ โอ้เว้าผิดทุกคนบ่แม่นไปผู้เดียว
<laughs>
เหมือนว่าผู้หญิงมีผู้เดียว เพราะว่ากายหันมีแต่ผู้ชายมีแต่เพื่อนร่วมงานของสามีหมดเลยเพิ่นก็ชวนผู้นั้นชวนผู้นี้ไปโอ๊ยจังแม่นมักเพิ่นบอกได้เลยว่ามื้อนี้เพิ่นมีหมู่มีคู่ส่วนเฮาบ่มีหมู่เพราะว่าหัวหน้าป้องแป้งบ่ได้มามื้อนี้ <laughs> ถ้าสิมานั่งกินผู้เดียวมันก็จั่งใดนั่นน่ะทุกคน แล้วก็อีกอย่างมื้อนี้ก็รู้สึกสิเมื่อยๆบ่อยากกินปานใดเนาะจ้าไปก็สิเน้นแต่หมูกระทะอย่างเดียวเลยยัดเข้ายัดเข้าบอกได้เลยว่าเมื่อยนั่งแล้วก็ลุกเมื่อยลุกแล้วก็นั่งย่างอยู่ผู้เดียวเลยทุกคนสถานที่ที่ดาไปมื้อนี้เพิ่นก็สิเอิ้นว่าตลาดนางรำทุกคนบอกได้เลยว่าโอ้สถานที่น่าเที่ยวแฮงเวลาอยากมากินนั่งชิลๆถ้าผู้ใดเลิกงานมาแล้วก็มาสิมาจิบเบียร์เย็นๆว่าซั่นใดแน่ทุกคนเบิ่งเอาสามีดาทั้งกินทั้งยกนิ้วทั้งถ่ายรูปทั้งเซลฟี่ไปนำเด้นั่นน่ะบอกได้เลยว่าโอ้จังแม่นม่วนคักเนาะเจ้าถูกใจเพิ่นคักมื้อนี้นี่ล่ะทุกคนเอ้ย
สถาน
ผู้หนึ่งมักแนวหนึ่งผู้หนึ่งมักแนวหนึ่งแต่ก็อยู่นำกันได้ย้อนว่ายอมกันและกันผู้ใด <laughs> เบิ่งแน่ทุกคนพยานเมียเพิ่นเครียดเด้เพราะว่ามื้อนี้ดาบ่ค่อยอยากมาปานใดหั้นนะเพราะว่าอีกอย่างเฮาก็มีแต่ผู้หญิงผู้เดียวมันก็บ่ม่วนแม่นบ่ล่ะมามื้อนี้ก็คนหลายแฮงทุกคนบอกได้เลยว่าบ่อนนั่งบ่อนใดก็เต็มเต็มเนาะจ้าก็เป็นตาม่วนเป็นตาหยังอยู่ดอกที่นี่ดาก็มาหลายเทื่อแล้วล่ะทุกคนบ่อนนี้ก็ได้ถามานะมาคืนวันเสาร์บอกได้เลยว่าม่วนเพราะว่ามาหม้องนี้มันก็จะมีสาวๆหนุ่มๆโรงงานทั้งหมดเนาะทุกคนเวลาวันเสาร์แบบนี้เขามาเที่ยวมาเล่นวันอาทิตย์ก็สินอนพักผ่อนแบบนี้หั้นนะมันก็เลยคนหลายคืนวันเสาร์น่ะตอนแรกดาก็คิดว่าสิบ่มานำเลยล่ะทุกคนแต่ว่ามันบ่น่าไว้ใจเพราะว่าผู้สาวมันหลายแถวนี้เนาะถึงแม้เฮาสิงามก็ตาม
แต่
<laughs> เฮ้อผู้ใด เพราะฉะนั้นทุกคนมันบ่น่าไว้ใจดอกผู้ชายน่ะเบิ่งแน่เมาได้ที่แล้วก็ออกมาหน้าเวทีเด้บัดทีนี้พุ่นน่ะเต้นยวกไปยวกมาบอกได้เลยว่าเพลงนี่ก็ม่วนถึกใจค่ะเอาทุกคนเป็นคือดาบอสำหรับดานะนะถ้าให้สามีไปแบบนี้นะดาบ่รู้สึกไว้ใจเลยมันรู้สึกแบบว่าระแวงอะนะระแวง <laughs>